สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆลูกสาวลูกชายที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณที่สละเวลามารับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้ม ขอบพระคุณที่มาให้กำลังใจยายนะคะท่านผู้ชมค่ะ อากาศหนาวค่ะ เมื่อเช้าเมื่อคืนก็ประมาณตีสามเนาะ ยายก็ตื่นมาป้อนน้องเนี่ยแหละค่ะ ยายตื่นขึ้นมาป้อนน้องๆเนี่ย <coughs> ก็ได้ยินเสียงข้างนอกร้อง ยายก็เลยแวะไปดูเอาอาหารให้เขาสักหน่อย <laughs> ก็ไปเห็นเนาะ ก็คือพ่อแม่เขา อ่าเขาก็ไม่กกค่ะ อากาศก็ยิ่งหนาวหนาวด้วยเนาะเขาไม่กกเขาก็ออกมาจูจีกัน ก็เป็นธรรมชาติของนกนะคะ ตอนคืนเขาก็ไม่ค่อยกกลูกเขาหรอกค่ะ แต่ทีนี้อ่าอากาศมันหนาวเนาะ อุณหภูมิก็จะเริ่มลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆหนาวกว่าคราวที่แล้วอีกนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็ตามที่กรมอุตุได้แจ้งข่าวมาเนาะ ติดตามกรมอุตุนะคะท่านผู้ชมค่ะ ไม่ใช่หลับอุตุนะคะ ว่าอากาศจะเย็นลงกว่า หลายๆครั้งที่ผ่านมาค่ะ อ่า ยายก็เลยไม่มั่นใจไม่ไว้ใจหรอกค่ะ อากาศเย็นๆอย่างนี้ ก็เลยตัดสินใจเอาน้องออกมาป้อนเองเลยค่ะ ให้พ่อแม่เขาจะได้พักผ่อนไปเนาะ ก็เขาก็หาลูกเขาอยู่ค่ะท่านผู้ชม ก็เป็นธรรมดาเนาะเขาหาลูกเขา แต่ยายก็เซฟน้องดีกว่าค่ะ อืม อากาศมันหนาว บางคอกก็อ่าใส่ไฟอบให้ค่ะ แต่มันก็ไม่ทั่วถึงกันเนาะมันหลายคอก ก็เอาออกมาดูแลอนุบาลเองดีกว่าค่ะ ปลอดภัยหายห่วง หายกังวล <laughs> ก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะ อ่า อากาศเป็นตัวแปรสำคัญในการเลี้ยงนกค่ะ อืม ยิ่งน้องนกกลางคืนเขาหนาวค่ะ พ่อแม่เขาไม่ได้กกเนาะ อืม ก็นั่นแหละค่ะ ตัดสินใจเอาออก เฉพาะบางกรงค่ะ บางกรงเขาก็ยังกกลูกตอนคืนเนาะ อ่า ก็ลูติโน่ ลูติโน่หลายตัวอยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะ <coughs> ก็มาลุ้นกันเนาะ ว่าจะติดเพิร์ลไหม <laughs> คอโดนกค่ะ <laughs> น่ารักไหมคะท่านผู้ชม <laughs> นี่อีกค่ะ อุ้ยกินเยอะขี้เยอะค่ะ อ่าตัวนี้ก็เป็นลูกของแม่ทองนะคะ กักกักจะสวยค่ะ กักสวยค่ะ อ่ารอลุ้นตอนโตกันนะคะ นี่ลูกแม่ทอง อ่างวันนี้ได้ลูติโน่มาเยอะอยู่ค่ะ อืม ก็รอลุ้นตอนโตกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ ได้เวลาหม่ำๆแล้ว <laughs> หิวแล้วเหรอ ไอ้หนูหิวแล้วเหรอคะ จ้าจ้า อืม เดี๋ยวรอยายแป๊บนึงนะ อิ่มแล้วค่ะ อิ่มแล้วป้อนเรียบร้อยแล้วค่ะ ท้องปุ้งเลย <laughs> อ่านกแต่ละตัวนะคะ ต่อให้เกิดวันเดียวกัน ตัวเท่ากัน แต่การกินก็ไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่ว่ากระเพาะของใครใหญ่ กระเพาะของใครเล็ก ก็เหมือนคนนี่แหละค่ะ อืม ตัวเท่ากันทำไมการกินถึงแตกต่างกัน บางคนกินน้อย บางคนกินเยอะ ก็การป้อนน้องนก อ่า วิธีที่จะสังเกตได้ง่ายที่สุดคือ ดูกระเพาะน้องค่ะ แค่ตึงๆก็พอแล้วค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องอัดค่ะ อืม เพื่อป้องกันการท้องอืด อาหารไม่ย่อยนะคะ แค่ตึงๆนะคะท่านผู้ชม อ่า เราไม่แน่ใจว่าเราจะป้อนน้องนก กี่ซีซี หรือว่าบางทีป้อนๆไปแล้วลืมค่ะคุย ก็ แตะๆกระเพาะน้องดูค่ะ แค่ตึงๆนะคะ สำหรับน้องนกตัวนี้กินอยู่ที่สี่ซีซีค่ะ <laughs> น้องหิว ปล่อยนานหน่อยค่ะ เออ มัวแต่ทำกับข้าวเนาะ สี่ซีซีนี่ไม่เยอะนะคะ กระเพาะน้องยังนี่อยู่ค่ะ กดดูก็ แค่ตึงๆค่ะ อันนี้ไม่เยอะนะคะ ก็กดดูก็ยังย่นได้อีกค่ะ ก็คือ อัดได้อีกนะคะเนี่ย <laughs> แค่ตึงๆนะคะ ดูกระเพาะน้อง อือหือ อ่า วิธีง่ายๆก็คือสังเกตกระเพาะน้องแค่ตึงๆค่ะ ตึงๆนะคะ กดแล้วก็ยังย่นได้อีกค่ะ ยังลุบๆได้อยู่ค่ะ อืม แค่ตึงๆนะคะ ถ้าไม่แน่ใจว่าต้องป้อนเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชมค่ะ เขา เขายังไม่อิ่มค่ะ เขาร้องขอกินอีก อ่า ธรรมชาติของลูกนกค่ะ อืม ร้องขอกิน อ้าปากก็กินได้เรื่อยๆประมาณนั้นแหละค่ะ หุย ใครเรียก ฮะ <laughs> ก็เมื่อคืนก็แยกออกมาป้อน ป้อนเสร็จก็ ก็งงค่ะท่านผู้ชม ลูกใครเหล่าเต้าอะไรประมาณนี้ละค่ะ งง ตอนแรกยายก็ว่ายายจำได้เนาะ พอเอามาวางใส่ตะกร้าแล้วเอา ลูกใครเหล่าเต้าเนาะ ลูกใครละทีนี้ ต้องให้คุณตาเข้ามาดูมาเช็ค <laughs> <laughs> ยายก็กันลืมกันท่านผู้ชม ลูกไก่เหล่าเต้าเลยแปะไว้เลยค่ะ จะได้ไม่ต้องแบบสงสัย บางทีก็แบบทำอะไรเพลินๆแล้วลืม ลืมแล้วลืมเลยค่ะ นึกไม่ออก โอ้ยนึกไม่ออก นึกยังไงก็ไม่ออกปวดหัวค่ะ นี่แหละค่ะ ติดป้าย <laughs> ลูกใครเหล่าเต้า งงค่ะ นี่ยังไม่หมดนะคะ อ่า การทำกั้นอย่างนี้ก็ เออเพื่อแบบว่าป้องกันว่า เวลาน้องกินอิ่มแล้วน้องจะมาหารวมกัน เวลาหิวก็รวมหัวกันแบบ โอ้ยเบียดกันไปเบียดกันมาไม่ได้หลับไม่ได้นอนค่ะ วิธี save วิธีป้องกันก็ประมาณนี้แหละค่ะ คอกใครคอกมัน ลูกใครลูกมัน ลูกใครเหล่าเต้า อืม เขาจะได้กินอิ่มแล้วเขาก็จะได้นอนไม่กวนกันเนาะ อ่า กินอิ่มแล้วก็นอนพักผ่อนกายา การนอนคือการพักผ่อนที่ดีที่สุดค่ะท่านผู้ชม อืม แบบคอกนี้ก็ กินดีขี้แซบค่ะท่านผู้ชม กินดีขี้แซบนะคะ นอนใครนอนมันเลยค่ะ เนี่ยกักสวยค่ะ รอชมตอนโตนะคะ ตอนเล็กๆแบบเนี้ย ไม่มีใครสนใจหรอกค่ะว่ามันขี้เหร่ พอมันโตมาปุ๊บก็ไม่ทันแล้วประมาณนั้นแหละค่ะ ก็สำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามาชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้ม มีความสงสัยอ่า ว่าการเลี้ยงลูกนก เลี้ยงยังไงให้อ้วน มีความสงสัยก็อ่าการอนุบาลดูแลลูกนก ตั้งแต่แรกเกิด ทำยังไง ป้อนกี่ซีซี ดูแลยังไง นกถึงจะแข็งแรง โอ้อีกี้ เวิงไอ อืม <laughs> อีเวิง ธรรมชาติของน้องหมาค่ะ ใครผ่านมาก็ต้องเห่าอยู่แล้วค่ะ อ่ายายก็จะอาศัยอย่างนี้แหละค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาก็กี้ก็ให้ส่งเสียง ส่งเสียงบอกเราเนาะ อืม การเลี้ยงน้องหมาก็ดีแบบนี้แหละค่ะ เห่าก็เห่าในบ้านเราเนาะ เขาผ่านมาหน้าบ้านเป็นหมาก็ต้องเห่าค่ะ อืม ต่อค่ะ ต่อถึงไหนแล้ว <laughs> การสำหรับท่านใดที่ อ่า มีความสงสัย อ่า ว่าการอนุบาลดูแลน้องนกตั้งแต่แรกเกิด ป้อนยังไง ดูแลยังไง การชงอาหารแบบไหน สามารถเข้าไปชมได้นะคะ คลิป ยายอัปโหลดคลิปไว้อยู่ค่ะ วิธีการป้อนน้องนกตั้งแต่วัยแรกเกิด ขนคลุมขนน้ำขนคลุม นู่นแหละค่ะ ยาวเลยค่ะ อืม ก็ยายได้ทำคลิปอัพคลิปไว้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจอยากเอ่อ ได้ความรู้ในการดูแลน้องนกของท่านนะคะ ก็สามารถเข้าไปชมได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ยายได้อัพคลิปไว้แล้วนะคะ อ่ายายก็เลยไม่ได้อ่าทำคลิปวิธีการดูแลน้องนกตั้งแต่วัยแรกเกิด ตั้งแต่วัยแรกเกิด วัยลูกป้อน ขนหนาม ขนคลุม วัยหัดแทะ ยายได้อัพคลิปไว้แล้วนะคะท่านผู้ชม อ่า วิธีการเลี้ยงดูลูกนก ยายก็แชร์จากประสบการณ์ในการเลี้ยงลูกนกโดยตรงค่ะ ประสบการณ์จากตัวเองล้วนๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ประสบการณ์ในการเลี้ยงลูกนกป้อนค่ะ ยายพูดได้เต็มปากการันตีได้ค่ะว่ายายเลี้ยงนกป้อนตั้งแต่วัยแรกเกิดรอดทุกตัวค่ะ ถ้าถึงมือยายนะคะ อืม วัยแรกเกิดไว้ตั้งแต่แกะออกจากไข่เลยค่ะท่านผู้ชม อนุบาลมาก็มีแต่รอด รอดค่ะรอดถ้าถึงมือยายนะคะ ช่องนี้คอนโดนี้จะเป็นลูกสปิทค่ะ เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้แก้มเหลืองไหม สปิทแก้มเหลืองไหม <laughs> เนี่ย ตัวกลางเนี่ยเปอร์เซ็นต์น่าจะมาอยู่แก้มเหลืองค่ะท่านผู้ชม อากาศหนาว อากาศร้อน เรื่องอากาศนี่เป็นตัวแปรสำคัญของการเลี้ยงนกนะคะท่านผู้ชมค่ะ หนาวๆอย่างนี้ ถ้าน็อกก็น็อกไปเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ยายก็เป็นห่วง ยายก็เลยตัดสินใจเอาออกมาดูแลเองค่ะ ก็คือ ถ้าไม่ป้อนน่ะ แค่มื้อเดียวนะคะ ยิ่งอากาศหนาวๆเงี้ย มีสิทธิ์น็อกเอาท์เลยค่ะท่านผู้ชม อืมอืมอืมอันนี้ลูกแม่ทองค่ะ <laughs> ตัวนี้มีคนจองแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ มีคนจองแล้วค่ะ เนาะ <laughs> การเลี้ยงดูแลอนุบาลลูกนกป้อน ดูแลยังไง ทำยังไงน้องถึงจะแข็งแรง อ้วนท้วน ใช้อาหารยี่ห้ออะไรป้อน ก็มีบอกหมดละค่ะ อืม สำหรับน้องบ้านน้องปื้มนะคะ ก็ใช้ยี่ห้อ เค ที ค่ะ อืม วิธีการชงชงแบบไหน บอกหมดค่ะ ไม่มีกั๊กหรอกค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับนกบ้านน้องปื้ม ใช้ยี่ห้อ เค ที ในการเลี้ยงลูกนกป้อนนะคะ อืม ยี่ห้ออื่นๆ อืม ยายว่ายี่ห้อนี้ยายพอมือแล้วค่ะ ยายชงมือนิ่งแล้วค่ะ ทำยังไงก็ไม่ท้องอืด <laughs> สำหรับเคล็ดลับดีๆ ก็มีบอกในคลิปนะคะ สามารถไปรับชมได้ค่ะ อยากจะขอกำลังใจจากท่านผู้ชมนะคะ เข้าไปชมคลิปให้ยายด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ยายอยากได้ชั่วโมงการดู อืม เพราะว่ายายยังไม่ได้ผ่านกฎเลย อ่ ยังไม่ผ่านกฎเหล็กข้อที่สองค่ะ อืม แพลตฟอร์มอื่น ยายก็แค่ผ่านๆไปค่ะ แต่ว่า YouTube นี่เขาเปิดกว้างเนาะ โอ้ย แพลตฟอร์มอื่น อืม ค่อนข้าง เวลาพูดอะไรก็ค่อนข้างจำกัด อืม สำหรับ YouTube เขาเปิดกว้าง เนาะ ยายก็เลย เออ มาทำ YouTube มาทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ตัวเองชอบ ประมาณนี้แหละค่ะ ได้ทำแล้วมีความสุข อืม ได้แชร์ประสบการณ์ จากการเลี้ยงนกโดยตรง อ่า มาแชร์ความรู้ มาแชร์ประสบการณ์ อ่า เวลาเรามีปัญหาในการเลี้ยงนกแบบไหน แก้ไขยังไง นี่แหละค่ะ จุดประสงค์ จุดประสงค์ของยายอันดับแรกนะคะ คือทำแรกๆไม่ได้คิดว่าจะมา โอ้ย ขายนกหรอกค่ะ อยากทำช่อง อยากจะมาโชว์นกที่ตัวเองเลี้ยง <laughs> ประมาณนี้แหละค่ะ ก็มีเหลือก็เริ่มแบ่งปัน แบ่งปัน เริ่มมีคนสนใจมากขึ้น เพจบางเพจยายก็ไปนะคะ แต่พอเขารู้ว่า โอ้ย นกบ้านน้องปลื้มเหรอ เวลาโพสอะไรก็เขาไม่อนุมัติค่ะ ท่านผู้ชม บางเพจเขาก็ไม่อนุมัติ ยายก็เลยไม่อยากจะวุ่นวาย ไม่อยากจะไปอะไร ไม่อนุมัติก็ไม่ ก็ไม่สนใจ เรามา YouTube ดีกว่าอะไรประมาณนี้แหละค่ะ ดีๆ ลูกดีๆ ดีๆ เนาะ อย่างเพจบางเพจ เพจประกาศหานกหาย โอ้ย เขาก็ไป เขาก็ไปสิคะ นกเขาหาย เขาก็ไปประกาศสิคะ นกเขาหาย เออ อย่างน้อยๆเขาก็มีความหวัง มนุษย์เราอยู่ได้เพราะความหวังค่ะท่านผู้ชม เออ อย่างน้อยๆเขาก็มีความหวังเนาะ แม้จะ เออ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็มีความหวังค่ะ การได้ทำดีกว่านั่งเฉย การได้ทำ อืม ดีกว่านั่งเฉยเนาะ แม้เปอร์เซ็นต์มันจะน้อย แต่มันก็ทำแล้วสบายใจ มันมีความหวัง อ่า ได้คืนไม่ได้คืนนั่นก็คืออีกเรื่องหนึ่งค่ะ หืม เพจนกหายก็ประกาศเพจนกหาย แล้วมีการว่าอีกทำไมเลี้ยงนกทำไม อุ้ย คุณผู้ชมขา มันไม่มีใครอยากทำให้นกหายหรอกค่ะ มันเป็นอุบัติเหตุทั้งนั้นเลยค่ะ อืม ขนาดว่าดูแลดีเซฟดียังหลุดได้ค่ะท่านผู้ชม นกอ่ะ ราคามันไม่กี่บาทหรอกค่ะ แต่มันมีคุณค่าทางจิตใจนะคะท่านผู้ชม จริงๆ ราคาไม่กี่บาทก็จริง แต่คุณค่าทางจิตใจมันสูง นะ อืม อย่าไปด่าอย่าไปว่ากันเลย อ่านกหายก็ประกาศหาก็แชร์ไป โอกาสมีไม่มีก็แชร์ไป ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังมีความหวังเนาะ อย่างน้อยๆเราก็ได้ทำ อืม เนาะ ท่านผู้ชมค่ะ พูดมากไม่ได้ค่ะ พูดมากแล้วมันยาว <laughs> พูดมากแล้วมันยาวจริงๆค่ะ <laughs> ค่ะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้ม ช่วยดูคลิปให้ยายด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ